เปิดภาพล่าสุดอ๊อฟ พงษ์พัฒน์กราบอวยพรวันเกิดหม่อมน้อยสีหน้าดูดีขึ้นมาก หลายคนคงจำกันได้สำหรับกรณีข่าวของผู้กำกับฝีมือดีอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งถือว่าอาการหนักพอสมควร จนทำให้ต้องนอนพักรักษาตัวและทำกายภาพบำบัดอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน โดยมีภรรยาแดงธัญญาโสภณ และลูกสาวน้องบีบีเอกนรีวชิรบรรจงคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าอาการป่วยอ๊อฟ พงษ์พัฒน์นั้นดีขึ้นตามลำดับ จนปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และเริ่มกลับมาออกงานได้อีกครั้งหลังจากที่อาการป่วยของเจ้าตัวดีขึ้น และตลอดเวลาที่รักษาอาการป่วยทางด้าน แดงธัญญาก็ดูแลสามีเป็นอย่างดีเคียงข้างไม่ห่าง คอยเป็นกำลังใจจนอ๊อฟ พงษ์พัฒน์นั้นอาการดีขึ้นงานนี้คงต้องบอกเลยว่านี่แหละที่เขาเรียกว่ารักแท้ ในยามลำบากแค่ไหนก็ไม่ทิ้งกัน ล่าสุดทางด้านอ๊อฟ พงษ์พัฒน์แดงธัญญากราบอวยพรวันเกิดหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล โดยต้องบอกเลยว่าทางด้านใหม่มอน้อยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าอ๊อฟแดงและครอบครัว มาอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงถือโอกาสนี้อวยพรวันเกิดย้อนหลัง แดงธัญญา เช่นกันวันที่ 17 มีนาคมขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องบอกเลยว่าทำให้เราเห็นภาพล่าสุดอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าเจ้าตัวสดใสขึ้นกว่าเดิมมาก